สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่และก็พี่วอนนะคะ พบกับพิธีกรจำเป็นนะคะ อย่างดิฉัน
อะไรครับเนี่ย
น้องโก้
อะไรวันนี้
ชอบปะ เดี๋ยวเรารอพิธีกรอีกท่านหนึ่งก่อนนะคะ พิธีกรอีกท่านหนึ่งกำลังเดินทางมาอยู่นะคะ
ขอขึ้นแล้วแต่มันไม่ขึ้นอ่ะ
เอา
บง
พี่อ่านขึ้นยังไงอ่ะ
ยกมือไงแม่ยกมือ
เอางี้นะ ใครใคร ทำไม่เป็นหรอก
ค่ะ
ทำเป็นบ้าพี่วอ
ทำยังไงคืออะไร
ไม่มีปั๊ม
คืออะไรอะ
เออนี่ไงมาแล้ว
มาแล้วฮะ เปิดกล้องไงอ่ะ
เปิดกล้องเลยแม่
ขับแบบไม่ต้องคืนอ่ะ
อ่ากล้อง
มาแล้วพิธีกรเราสองสาวพิธีกรนะคะ
แล้วกลับไปกลับไปหน้าเล็กยังไงอ่ะ
เธอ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 กดแตะมั้ง
อ่านี่ฮะเราอยู่กับคุณเป้ยไปเรื่อยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แหม
วันนี้เรามีพิธีกร รับเชิญนะฮะคุณเป้ยไปเรื่อยนะฮะ
ขอถามก่อนว่าสองคนตอนนี้อยู่ที่ไหนทำอะไรกันอยู่อยากรู้มากๆ
เออ
เออ
ทำไมไม่อยู่ด้วยกัน
เออ
ไม่รู้ก็ พี่โก้นัดมาห้องพี่อั๋นนะผมก็เลยมา จริงๆผมก็อยู่ห้องผมปกติแหละผมไม่รู้ทำไมต้องมานี่
เออแล้วพี่อนันต์วองไปไหนเนี่ย
เออ
อะไรนะ
กำลังขับรถไปไหนคะ
กำลังกลับบ้าน
อ๋อหรอ
แต่พี่ยินไม่ได้ขับรถเองเนาะ
เออพี่ไม่ได้ขับรถเองใช่ไหม
ไม่ได้ขับรถเอง อ๋อผมขับอยู่ ผม
ไม่ได้
ขับงานไปด้วยพอดี งานมันรัดตัวไปหมดนะก็ <laughs> หลอกหลอกหลอกมีพี่ชายขับให้
อ่า
อ่า น่าสนใจ
คือพี่ยินจะลองเปิดไฟสักนิดนึงให้หน้ามันหน้ามันเคลียร์
เออ
มันก็
อ่าเห็นไหมล่ะมันหล่อขึ้นละ
ตอนนี้คนเข้าทั้งหมด หกพันสามสิบหก คนนะฮะ
เออ
ไหนมีวันนี้มีคำถามอะไรกันใช่ไหม topic ได้อ่านไหมคุณโก้
topic topic
คือตอนนี้ จากคำถามแล้วผมอาจจะขอความช่วยเหลือ
เออ เอาอันดับแรกก่อนนะคะอย่าลืมนะคะ
ค่าน้ำมัน ค่าน้ำมันผมหมด
เออ เธอใครจะส่ง gift ส่งอะไรค่ะส่งให้ที่ห้องนะคะส่ง gift เข้าที่ห้องนี้นะคะถ้าส่งให้กับน้องหรือส่งให้กับ account ที่กำลังพูดอยู่ทั้งสี่ account นี้นะคะเขาจะไม่นับนะคะเออส่งให้ที่ห้องอย่างเดียวนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกทุกทุกกิฟที่จะส่งให้นะคะ แต่ขออนุญาตไม่ mention ไม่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  mention ถึงเนาะเพราะเดี๋ยวจะไม่มีเวลาพูดเมาส์มอยกันนะคะ แต่ขอบคุณไว้ก่อนเลยล่วงหน้า
เออ เอองั้นฉันถามก่อนละกันเป็นคำถามที่แบบฉันอยากจะถามสองคนมากๆเลยแบบว่า
อะไรบ้าง
อ่ะ
มันจะมีหลาย account ที่พยายามแบบว่าพี่วอน่ารักจังพี่หยินน่ารักจังอยากถามทั้งสองคนว่านอกเหนือจากคำชมว่าพี่หยินพี่วอน่ารักอะอยากฟังคำว่าอะไรอีก
เออ เออ เออ
เออฉันอยากรู้สิ่งที่เธออยากฟังสิ่งที่เธอแบบมันเป็นที่แบบถ้าเจอหน้าแล้วต้องได้ยินคำนี้จากแฟนคลับของพวกเธออะ
เออ
อ่ะ
เออเธอเธออยากได้ยินคำว่าอะไร
อ่ะพี่อินตอบก่อนเลย
อะไรนะ
มีคนชมพี่อินกับพี่วอน่ารักจัง
อยากได้ยิน
ถ้าเกิดอยากได้ยินคำชมแบบไหนอีก
เออ
อืม
อยากได้คำแบบคำแบบหยาบ
แล้วพี่ ฮะ ปากแค่ไหนอะเธอต้องคิดถึงคนที่เขารักเธอเขาก็ไม่กล้าจะพูดคำหยาบใส่เธอไงเขาก็ต้องแบบ
ๆไม่แต่ผมผมชอบนะว่าเวลาเราเวลาเราเวลาเรากวนใครอ่ะแล้วเขาใช้คำว่าแบบว่าทำไมหยิ่นกวนตีนจังวะรู้สึกว่ามันเท่ดีเหมือนกันนะ
อ่ะพวกเธอที่อยู่ในห้องมีหกกี่คนเนี่ยเป็นแสนหกพันกว่าคนแล้วเนี่ย
อ่า
เวลาเจอหน้าหยินก็ทักเขาเลยว่าทำไมพี่หยินกวนตีน
เออเป็นอย่างนี้ไปเลยใช่เป็นอีก
อย่างนี้ได้เลยเหรอ
feel หนึ่ง
คน บางคนก็แบบว่าน้องกวน
ได้เลยเหรอคุณแม่
ได้
จังอะไรแต่ถ้าเกิดแบบกวนตีนคือโอ้โหรู้สึกว่ามันกระแทกจุด
เออ
เออ
เออมันนะ
อ่ะอย่างพี่วออะไรอย่างพี่วออะไรอยากได้ยินอะไร
เอออย่างพี่วอล่ะ
อะไรนะ เมื่อกี้ผมค้างไปเลยอะแล้วก็เพิ่งกลับมาเนี่ย
จริงเหรอก็คือคำถามมีอยู่ว่า
คำถามมีอยู่ว่าถ้าเกิดว่านอกเหนือจากคำว่าอุ้ยพี่วอน่ารักจังเลยที่เขาพิมพ์พิมพ์กันมาเนี่ยเยอะแยะมากเนี่ยเขาพิมพ์กันมาเยอะมากฉันเห็นคอมเมนต์
เออ เออ
เออเธออยากจะได้ยินคำว่าอะไรอีกหรืออยากจะอ่านคำว่าอะไรอีกเวลาแฟนคลับเขาเจอเธอ
ใช่
คือโอ้โหถ้ายังไงดีอะคือเอาจริงๆคือแค่คำพูดว่าคำว่าน่ารักเนี่ยผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอะเวลาพูดมาผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่คุณอาจจะต้องถ่ายรูปร้องไห้มาให้ผมดู
โอ้ย
เออ <chuckles> เพื่อความจริงใจแบบ
อืม
เวลาคุณชมอะไรคุณต้องร้องไห้เลย
อ่
เอ
พี่วอกูทำบ่อย
า
อ
มาก
อะ
มันเวอร์ไปนะลูกลูกชายแม่มันเวอร์
กูทำบ่อยมากยังไม่เชื่ออีกเหรอ
สุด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 
ไปนะ
เป็นฟิลเตอร์ก็ได้อาจอาจอาจจะเชื่อได้หน่อย
เออ
ๆอ่า
ต้องเป็นยังไงนะเต้นเหรอ
ร้องไห้
อ๋อร้องไห
โอ้เค
อืม
ใช่ใช่
เขาถามบอกว่าทำไมไม่ใช่เย็นนี้กินข้าวกับอะไรคะ
เออเย็นนี้กินข้าวกับอะไร
ผมยังไม่กินเลยฮะ
ถามใครอ่ะ ถามอะไรอะ
ทั้งคู่เลยตอบขัดใจขัดใจ
อ่ะ
ใครตอบก็ได้ใครจะตอบก็ได้เออ
เอออ่ะ
เย็นนี้กินข้าวกับอะไร
เออ
กินอะไรวะผมกินอาหารเวียดนามกับพี่ๆนี่แหละก็
แล้วพี่บอล่ะ
เออ
ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ
จริงเหรอ
เออ
สงสารละ
อันนี้แอบได้ยินมาว่า พรุ่งนี้พี่วอกำลังจะถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงใหม่
เออ
ซึ่ง ใน เอ็ม วี นี้ พี่วอเล่นเองหรือเปล่า เออ
อันนี้ถามผมเหรอ่ะ
หรือว่าหยิ่นเป็นพระเอก เอ็ม วี
เออ น่าสนใจละ
ต้องต้อง
พี่ว่าเวลาจะตอบอะไม่ต้องหันมามองหน้าพี่ก็ได้ค่ะลูกพี่ไม่ใช่คำตอบนะคะ
อุ้ยรู้เล
ตอบได้เลยเหรอ
โอ้
ย
โก
ตอบ
ยโอ้ย
หาพูดนะว่าพี่ไม่ใช่คำตอบอ่ะ
เออ
อันนี้ผมตอบได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ตอบได้เลย
ตอบไม่ได้
คือผมแสดงคนเดียวเลยฮะ มันไม่มีใคร
อุ้ย
อยู่ด้วยเลย
อุ้ย
เอาละพูดอย่างนี้ต้องการอยากจะให้ใครมาถ่ายด้วยหรือเปล่าก็บอกเขาไปเลยตรง
เออพรุ่งนี้น้องว่างนะพรุ่งนี้น้องไม่มีงานแต่พี่วอต้องถ่าย
เออ
เอ็ม วี เอายังไง ชวนไหม
ผมกลัว ในในเรื่องสถานที่แล้วการตื่นพรุ่งเนี้ยผมต้องตื่นเช้ามากแล้วมันเสร็จเย็นมากไง ถ้าเกิดสองคนมันก็อาจจะคูณสองมา
อ่าเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
แต่มันดีต่อใจนะเข้าใจ feel เป้า
เออ <laughs>
ต่อให้ร่างกายเราเหนื่อยแต่มันดีต่อใจไง
เออใดต่อจริง
หรือว่าเอาอย่างนี้ เอาเป็น
เออ
เป็นไม่ต้องผมถ่ายเดี๋ยวผมไปไปดูจอ
<laughs> ไปดูมอนิเตอร์เหรอ
ให้เป็นตัวอีกอีกคนนึงมาแสดงเป็นหญิงก็ได้แล้วก็เดี๋ยวผมก็
เออ
นะ
เป็นคนร้องไป lip sync เอา
อืม
ใจนะ
มีคำถาม
ๆสุดท้ายก็คืออยากให้เขามาถูกไหม
ได้พ
เออี่
โก้คำถามอะไรฮะวันนี้ที่พี่โก้อ่านในแท็ก
เอออ่ะฉันก่อนได้ไหมโก้ฉันก่อนได้ไหมมีคำ
อ่ะได้สิได้สิอ่ะพี่เป้ยเอา
อ่ะ
คำถามมาจากน้องกระแตถามว่า
อืม
เมื่อไหร่ถึงบ้านคะพี่หยิน <laughs> อีกนานไหมอีกนานไหม
ก็ ก็ประมาณสิบห้านาทีครับ
อ่าสิบห้านาทีถึงบ้านแล้วค่ะน้องกระแต
ประมาณ
อ่า
พี่หญิงกับพี่วอจะมีงานด้วยกันอีกวันไหนคะ
อ่าเห็นไหมน้องน้องนิสา
ใช่น้องนิสา
พี่ว่าตอบเลย
ยี่สิบ ที่ผมจำได้นะยี่สิบสาม
อ่ายี่สิบสาม
อืม น่าสนใจน่าสนใจ เขาบอกว่าน้องพิมพ์น้องพิมพ์บอกว่าถ้าเกิดว่าพี่หยินชอบคนที่พูดจาอะไรนะ กวนๆเขาบอกว่าพูดคำนี้ได้ไหมคะ
เออ
พี่หยินโคตรหล่อเลยครับ อย่างเงี้ยได้ไหมเออ
เออ
เอ้า ฮะ มัน
เอา
ก็เขาบอกเขาบอกว่าพี่หยินโคตรหล่อเลยครับ
กวน
เออ
อย่างเงี้ย
อ๋อเป็นคำว่าโคตรอะไรเงี้ยเหรอ
ใช
เออโคตรโคตรหล่อเลยครับ
่
ไว้ว่างๆแล้วเกิดแบบยังไม่ทำงานก็มาฝึกงานกับพี่ฝนได้บางทีคำว่าโคตรอาจจะอาจ
<laughs>
จะยังไม่หยาบก็ได้
เขาแม่ไปฝึกกับพี่ฝนไม่ได้มันหยาบคายไปพี่ฝนน่ะ
เออ
มึงคำว่าโคตรไม่ได้หยาบนะคะเป็นไรเอ่ย
อ๋อโอเค
เออแต่พี่ฝนถ้าไปเรียนกับพี่ฝนปุ๊บอะมันหยาบเลยไง
อ่ะก็อาจจะจริง
เออ
เออ โก้มีคำถามอะไรบ้างที่โก้อ่านอยู่
นี่นี่มานี่อ่านไว้ละ
เออ
ถามว่า ทั้งคู่จะมาสเปซคู่กันสักครั้งใน Twitter ไหมคะอยากฟังเสียงของทั้งสองคนพร้อมกันค่ะ
อ่า
คำถามจากน้องปะทูค่ะ
ปลาทู
ปลาทู
นะฮะ
อ๋อ เออ ได้มันมันคงมีโอกาสแหละมันก็มันต้องต้องมีไงใช่ป่ะในอนาคตมันอาจจะมีโอกาส กว้างๆไว้ก่อน
อืม
อ่ะถูกไหมล่ะ
เอางี้
หาว่างั้นงี้ สเปซคือที่คุยกันในทวิตเตอร์ใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
ใช
<chuckles>
่
ฉันก็เลยจะถามเลยว่าเธอรู้จักไหม
โอเค
<chuckles>
โอเค
อืม
โอเค ได้สิ
เอางี้ไม่เจอกันสองวัน
เดี๋ยวก็มี
พี่ๆคิดถึงกันไหมคะ จากน้อง
ส้มโอ
น้อง เออ
คือกู คือตอนเนี้ยกูกับยายอัดอะอ่านคำถามแต่
เออ เออ
ชื่อมันไม่ทันก็เลย
ใช่ มันเลยมันเร็วมาก
คิด
โอ้โห
ชื่อมาก่อน
เธอแชทมันเร็วอะ
เป็นคนที่
แชทมันเร็วมากชื่ออีกิ่งอีแก้วอะไรมาก่อนฉันพูดไปก่อนแต่ฉันอ่านคำถามไม่ทันเข้าใจ
เออ
feel ไหมพวกหล่อน
เออ
เอออย่างเงี้ยเดือนเมษามีงานไหมคะมีงานอะไรบ้างคะจะไปตามอ่ะอันนี้ชื่อยายแก้วแล้วกัน
เออ เออ
อืม
<laughs>
เดือนเมษามีงานอะไรบ้างเหรอ
เออ
อ๋อมา มีแหละแต่ผมไม่ทราบ เอาแค่งานอาทิตย์
เพราะว่ายังไม่ได้เข้าไปดูตารางตัวเองเหรอ
อาทิตย์หน้าผมยังไม่รู้เลยมีงานวันไหนบ้างเดี๋ยวค่อยเช็คตาราง
เห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวค่อยเช็คเดี๋ยวเขาก็โทรตามเราเอง
เอ้า
อืมเห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะ
สอนผูกโบหน่อยค่ะผูกโบคืออะไรวะ
เป็น feel แบบเนี้ยโบลักสีดำ
อ่าผูกโบรูปหัวใจทำไงอ่า
อ่าเป็นโบลักสีดำ
เออ
คำถามมีอยู่ว่าพี่ยินให้สร้อยอะไร ตัวอักษรอะไรกับพี่วอคะ
อืม
ไม่ผมก็ อ๋อ
นั่นน่ะสิ
ขวาแป๊บนึงนะอ่ะใช่ขวาใช่ผมให้ตัว W ไง
อุ้ย
โอ้ย โอ้ย
ไม่มันก็
เอ๊ะ เว้ย
มันก็แทนชื่อไงแบบว่าใครแบบอ่ะตัวไหนมันลงชื่อใครผมก็ให้คนนั้นแหละ
อ่า
แก เอาจริงๆตอนตอนที่ฉันอยู่ประถมอ่ะฉันก็ซื้อแบบ เป็นตัวแบบว่า
ลูก
อักษรให้แฟน
ลูกปัดลูกปัด
ลูกปัดเออที่แบบร้อยเงี้ยก็เป็นตัวอักษรแฟน
เออ เออ
แล้วเธอคือให้ W ก็คือยังไงอ่ะ
ก็ต่อสอนแฟนไง
อุ้ย
พูดไปเลย
เฮ้ย
แรงมากพี่วอ
และจริงหรือไม่ที่จริงๆแล้วอะจะไม่ได้ชื่ออันวิวเพราะ
เออ
แค่อยากใส่ W เข้ามาโบโบเบเข้ามาเลยก็เลยเป็นอันวิว
เออ
อ๋อเข้าใจ feel แล้ว
อืม
แล้วโอลูโรเมื่อไหร่จะวางขายคะมีอะไรบ้าง
เอา
อืม
รอก่อนนะฮะรอก่อน
ไม่รอค่ะ มีคนที่บอกว่า
มีคนพิมพ์มาแล้ว
น้องส้มโอคนเดิมบอกว่า
ขายพรุ่งนี้เลย
ใช่ไม่รอค่ะ
ไม่รอค่ะ
หนูกดเงินมาแล้วค่ะเตรียมซื้อ
เออ
เดี๋ยวผมคิดก่อนขายพรุ่งนี้ขายอะไร
กดเงินกดกดเงินมาแต่ว่าโอนนะ
ใช่ก็คือกดเงินแล้วก็ไปฝากธนาคารทีนึงไง
<laughs> เออ
โอเค
สไตล์ครับกดเงินมาแล้วก็โอน
พี่วอ spoil ได้ไหมคะว่าจะมีอะไรบ้าง
คือ โอ้ spoil เหรอผมผมก็ไม่รู้
เอา
เอางี้นะควรถามว่าแบรนด์โอลูโลของวอจริงหรือเปล่า
เออหนูรู้อะไรเกี่ยวกับแบรนด์ตัวเองบ้างลูก
เออ
ไม่ใช่ยายวอเขาเป็นสไตล์นี้ทุกอย่างคือความลับและรอให้เซอร์ไพรส์ทุกคนค่ะนางซุ่มนะคะก็บอกเลยว่าถ้า iPad นางหายอ่ะก็คือมีคนก๊อปปี้เลย
ไม่ตอนนี้หน้าจอน้องค้างอ่ะ
เขานิ่งเหมือนกันนะเป็นคนที่แบบนานๆทีจะอยู่นิ่งเป็นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
อืม
เออ
อืม
นานๆทีก็นิ่งดีเหมือนกัน
อืมนี่คุณรุจิลาคุณรุจิลาพิมพ์มา
ใช่
คุณรุจิลาพิมพ์มาว่าสวัสดีค่ะพี่โก้พี่วอพี่หยินแล้วก็พี่เอแคร์ เอแคร์จือ
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เหรอ
เอแคร์จือปะ
มีคนถามมาว่าพี่วออยาก twerk ที่ไหนอีกคะ
เอ้ยอ่ะ
มีคนมา
พี่วอเอานี้ไปเลยลูกอ่ะ หนูเอาหนูออกอันนั้นลูกไม่เป็นไรหนูเอาลงมา
ช็อต feel มาก
หนูมาค้างแล้วเอาเลย
อ๋อโอเคผมย้ายมานี่แหละ โทรศัพท์ผมมัน
เออ
กลายเป็นอะไรไม่รู้
อ้าวแล้วทำไมโก้กับบอยอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
คุณก็อยู่กับผมเหมือนกันแหละอีกอยู่อยู่อีกห้องหนึ่งใช่ไหมล่ะ
เว้ย
ไม่ใช
ไม่ใช่่
ฉันขับรถอยู่
ล้อ
อืม
กำลังกลับ
เล่นล้อเล่นใครจะไปอยู่ด้วยกัน
อีกสิบห้านาทีถึง
อีกสิบห้านาทีหนึ่ง อ่ะ ตอนนี้สองทุ่มสามสิบสี่เดี๋ยวจะมาอีกสองคำถามสุดท้ายนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีภารกิจเตรียมตัวเตรียมของพาน้องวอไปเอ่อ
อืม
ถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่แล้ว
อุ้ยตื่นเต้นน่ะ
ตื่นเต้นมากๆเลยบอกเลย
นี่ตื่นเต้นนะ
เออ
พร้อมไหมสำหรับ เอ็ม วี ของวันพรุ่งนี้
เอางี้ดีกว่าพี่ยินได้ฟังหรือยังเพลงใหม่
เพลงไหนอะ
อะไรนะ
เพลงไหนอะ
อ่ะจบละ
มันมีหลายเพลงเกินเข้าใจได้อ่ะอาจจะงงไปหน่อย
เพราะมันมีทั้งเพลงซิงเกิลใหม่แล้วก็เพลงประกอบซีรีส์กลรักรุ่นพี่ใช่ไหมพอพี่ยินฟังฟังเพลงไหนพี่ยินจำไม่ได้ใช่ไหม
อืม
อ่าใช่ แล้วที่จะไปอันนี้คือไปเป็นเพลงไหนอะ
เป็นเพลงซิงเกิลใหม่ฮะที่จะปล่อยเดือนหน้า
อ๋อ อ๋อ ไอ้วออแวร์เหรอ
ใช่ใช่
อ่าโอเคใช
ฟังฟัง
เออ่
ใช่
เอ้า
อ่ะสองมุม
แล้วพี่วอคืออะไรอ่ะ
กล้องหนึ่งกล้องสองฮะ
เฮ้ย
โอเคเป็นแบบว่าสวิตช์กล้องเองด้วยเหรอ
มัน
การ production
เป็นอะไร เป็นอะไร
สวิตช์กล้องเองได้ด้วยอ่ะ
ผมผมต้องเพิ่ม production ความยิ่งใหญ่
โอเคเพราะมัน
ผมแทบ
แล้วตอน
ไม่แต่แต่พี่วารู้ไหมว่าถ้า
กล้องได้
ปิดไปอีกอันหนึ่งไหม
เกิดจะเล่นสองกล้องอ่ะปิดไมค์กล้องนึงหน่อย
เออ เออปิดไมค์กล้องหนึ่ง
เออเสียงมันสะท้อน แต่พี่วอเขาหล่อทุกมุมเลยเนาะ
ใช่เขารอทุกมุมเลย
เออ
อืม
เห็นไหมล่ะ
อืม
อ่ะพี่ยินเอาอย่างนี้ก่อนก่อนที่เราจะไปพี่ยินฝากหน่อย
อือหือ
ให้ทุกคนไปติดตามเรื่องจุ๊ก Thailand Music Award
เออ
ในวันที่ห้านี้เรามีโชว์พิเศษ ให้ฝากให้ให้แฟนๆไปโหวตก่อนดีกว่า
อ่าก็นั่นแหละครับฝาก ฝากแฟนๆด้วยแล้วกันแบบก็ไปร่วมโหวตให้YINWAR เนาะ มีใช่ไหม
อืม
ใช่ก็ไปร่วมโหวตให้YINWARแล้วกันนะฮะในใน JOOX Thailand Award
อ่ะ
JOOX Thailand Music Award
JOOX Thailand Music Award สองพันยี่สิบสอง
อืม
นั่นแหละครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันก็เป็นฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีก
ใช่ครับ
ไม่ใช่
หนึ่งอัน
คือมันไม่มันมีคอมเมนต์ที่บอกว่าสวัสดีพี่หยินพี่วอเอแคร์จือปากกับเชฟเอียน
อ่ะ
พี่เป้ยอย่าเยี่ย
เชฟเอียนเหรอ
โอ้โห
เหรอ
อีนเลิกขำค่ะอีดอก
ยินชอบนะ
ขำแรงมากอีสัตว์
ยินชอบ
การขำนานมากแบบเห็นโอ้แม่ขายของอยู่ฉันก็ไม่กล้าพูดสวัสดี
เหี้ยมาก
เชฟเอียนเหรอ
พี่สวัสดีพี่หยินพี่วอแคร์จือปาก
อีนเขาชอบ
แล้วก็
เชฟเอียน
นะอะไรอย่างเงี้ยอีดอก
เออยินก็ชอบ
เหลือเวลาอีกสิบห้านาทีนะครับ
เห็นไหม
เร่งมือเลย
เห็นไหมล่ะมาสเตอร์เชฟมาแล้ว
เออ
เออ
เห็นไหมล่ะ
อ่ะพี่วอพี่วอฝากให้แฟนๆไปร่วมโหวตหน่อยฮะ
เออ
ไปกล้องไหนฮะ
หนูหนูสวิตช์กล้องเอาเองเลยลูก
<laughs>
ก็ อยากให้ทุกคนโหวตให้YINWARนะครับ ในงานอะไรนะจุ๊บ
ไอตอนนี้หนูหนูเหมือนอยู่งานวัดอะ
อยู่งานวัดเอ็กโคเลย
แอคโคแบบมาเต็มมากลูก
เป็นเอฟเฟกต์ฮะ
อ่าโอเค
ก็อยากเชิญชวนมาโหวตกันเยอะๆนะครับ แล้วก็วันที่ห้าใช่ไหม วันนี้รับ
เออ
เออ
รองสุดยอดแน่นอน เป็นกำลังใจ
เออ
เออ
ให้ด้วยฮะ
เออ
เออด้อมด้อมเราอย่าแพ้ใครโหวตกันเยอะ
เออมิกยอคือที่สุด
โวยกันเยอะฮะ
เออ
ๆเออ
นั่นแหละ
ไปเดี๋ยวพวกพี่ต้องไปเข้าห้องพร้อมเพย์ต่อ
เออ
ไปไป ไปช่วยเชียร์น้องพร้อมเพย์ด้วยฮะ
เออใครจะส่งเพชรส่งรถส่งอะไรอ่ะส่งมารอ
เออ ได้ได้
อ่า
ขอบคุณทุกๆแรงส่งของขวัญทุกอ่ย่างไม่รู้เอาไปทำอะไรได้แต่ขอบคุณมาก
ใช ใช่ พี่ยินกลับถึงบ้านดีๆ ส่วนพี่วอเตรียมตัวจะไปถ่าย เอ็ม วี พรุ่งนี้เลย
เออ
ได้
ได้โอเคงั้นเจอกัน
ได้อ่ะเร็วเร็ว พี่ยินพี่ว่าลาแฟนคลับหน่อยเร็วลาหวานหวานหน่อยเร็วลาแบบหวานหวาน
ทุกคน
ครับผม
ก็ อ่าขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีโชคดีครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยเป็นกำลังใจให้พี่วอพรุ่งนี้ด้วยใช่ปะ
อื
โอ้ย
ม
พี่วอน้องให้กำลังใจแล้วว่ายังไงต่อ
เออ
เออ
ขอบคุณมากฮะ โอ้โห ไม่ต้องนอนแล้ว เนี่ย เห็นไหม ถ่ายได้เลยเนี่ย
กระตุก
อยู่กันงานวัดด้วยแหละ เออ มาหลายอย่าง
เออ
อ่ะ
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 มาแล้ว
แต่พี่วอร์นิ่งผิดปกติแปลก
ใช
เอ่อก็เขาเขินแหละฉันว่า
ไม่ก็จะให้เป็นกำลังใจให้ผมทำไมก็เพราะผมไม่มีงานไงก็เป็นกำลังใจให้ผมนอนตื่นสิบโมงด้วยครับอย่างเงี้ยเหรอ
ตามสไตล์
ไม่หนูก็ต้องแบบว่าคิดธุรกิจวางแผนต่อไง
ๆไม่แล้ว ไม่แล้วพี่หยินพูดแทนทำไมเอ่ยปกป้องทำไมคะให้พี่วอพูด
ทำไมต้องปกป้อง
เอ
ค่ะเป็นไร
เออ
ออย่าปกป้องได้ป่ะ
ปกป้องแฟนเวอร์
เฮ้ ยเป็นไรอะไร
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
แล้วพี่วอก็เงียบเลยนิ่งเลย
เอ้ย
อ่าเวลาผมพูดอะ
อ่ะผมเข้าบ้านแล้ว
อ่ะพี่วอพี่วอขอบคุณ ให้กำลังใจแฟนๆก่อนที่เราจะไปก่อนหน่อย
อืม
บอกลาต่างๆหวาน
ทุกคนฝันดีนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ ผมด้วยนะครับ แล้วก็หยิ่น ทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องพรุ่งนี้ หรือว่าเรื่องวันต่อๆไปนะฮะ
เป็นกำลังใจให้ไมค์พี่ก่อนเลยอันดับแรกก่อนเลย
อะไรนะ
ๆ เออฉันว่าสองคนนี้ต้องมีแบบว่าทีมงานวัดสักหนึ่งละ
อ่าเอางี้ดีกว่าก่อนจะจากกันไปสุดท้ายละ
เออ
บอกฝันดีกันแล้วกันหน่อย
เออ
อืม
เอางี้เดี๋ยวขอขอหวานหวานถ้าเกิดใครทำหวานน้อยกว่าคนนั้นโดนลงโทษเจอเลยกูเตรียมไว้แล้ว
อืม
ใช่
เพราะว่าเชฟอยู่นี่แล้วใครทำหวานน้อยกว่าเจอ
เพราะว่าเชฟอยู่นี่แล้ว
เชฟบอกใครหวานน้อยกว่าเจอ
พี่เป้ยอย่าเยี่ย
เจอเชฟ
เออ
เจอเชฟเอียนเคียน
เออ
ต่อ
อ่าเริ่มจากที่พี่เริ่มจากพี่ยินก่อนเลย
เออ
ไว้แป๊บนึง
อะไรอ่ะ
มีคนโทรมา
อ่ะ เริ่มเริ่มอ่ะเชฟไปทำเชฟเข้าครัวก่อนไป
อ่ะโอเค ไปแล้วฮะ
เอายังไม่ได้อันนี้เลย
อะไรไป
ฝันดียังอ่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลยฝันดีว้าวไปแล้วบ๊ายบายโอ้โห
สวัสดีฮะสวัสดีแฟนๆทุกคนบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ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 